3 วันก่อนค่ะ มีพี่ท่านหนึ่งสนิทกันมานานละนะคะเขาก็โทรมาปรึกษาว่าตอนเช้าๆเนี่ยตื่นมาเขาจะมีอาการวูบวาบวูบวาบแล้วก็เป็นแบบนี้ทั้งวันเลยคือเป็นเป็นหายหายเป็นเป็นหายหายอ่ะนะคะแล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยเขาจะเหงื่อแตกมากเลย แล้วมันเลยส่งผลให้เขาแบบนอนไม่ค่อยจะหลับ แล้วมันเลยทำให้ตอนเช้าเนี่ยเขาก็เพลีย เราก็ถามว่าเอ้ยพี่ปีนี้พี่อายุเท่าไหร่เนี่ยเขาบอกว่าก็ 40 ไงก็ประจำเดือนก็ยังมาอยู่นะ มันเป็นอาการของภาวะอาการวัยทองอะแต่ว่าคนส่วนใหญ่อะคือไม่เข้าใจชอบคิดว่าอาการวัยทองคืออาการของคนที่เราหมดประจำเดือนแล้ว อาการวัยทองเนี่ยบางคนเนี่ยเป็นตั้งแต่ฮอร์โมนมันเริ่มลดตั้งแต่อายุ 40 แล้วร่างกายมันปรับตัวไม่ได้ มันก็จะมีอาการออกมาอย่างเงี้ย และยิ่งคนที่เป็นก่อนที่ประจำเดือนจะหมดนะยิ่งน่าสงสารเลยเพราะไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไร หาสาเหตุไม่ได้ไม่รู้จะไปหาหมออะไร คือถ้าเราไม่ไปหาหมอสูเราไม่ไปเจาะฮอร์โมนนะว่าฮอร์โมนเราลดลงอ่ะเราจะไปรักษาผิดจุดเลยอ่ะวัยหมดประจำเดือนพอดี 48-52 เราไปหาเนี่ยหรือประจำเดือนเราเริ่มขาดเนี่ยเราไปหาหมอสูคือเรารักษาได้ไงตามอาการ วันนี้นะคะพันพันก็มี checklist 12 อาการนี้มาฝากพวกเรานะคะ ให้เราลอง checklist ดูนะคะ ถ้าเรามี 12 อาการเนี้ยแปลว่าเราอาจจะมีภาวะของอาการวัยทองก็ได้ อันที่ 1 ก็คือช่องคลอดแห้ง มันเกิดจากว่าพอฮอร์โมนของเรามันลดลงเนี่ยผิวพรรณคอลลาเจนอะไรก็ลด รวมถึงแบบผนังช่องคลอดมันก็จะบางต่อมที่มันหลั่งเยื่อเมือกอ่ะมันก็จะแบบมันหลั่งน้อยลง มันก็จะเกิดภาวะช่องคลอดบางแห้ง แล้วทำให้ส่งผลถึงแบบเพศสัมพันธ์มีปัญหาครอบครัวกันไปเลยก็มีนะคะ อันที่ 2 ก็คือแบบอาการร้อนวูบวาบ แล้วก็เหงื่อออกกลางคืน ซึ่งอาการนี้บอกเลยนี่อาการ signature ของคนวัยทองเลยนะ คือหมายความว่าถ้าเกิดว่ามีอาการเนี้ยสันนิษฐานไว้ก่อนเลยวูบวูบวาบวาบวูบวูบวาบวาบเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนและนะเหมือนเลือดจะไปลมจะมาอะไรแบบเนี้ย อันที่ 3 คือนอนไม่หลับ คือมันสืบเนื่องจากไอ้ร้อนวูบวาบเหงื่อออกกลางคืนไง หรืออาการต่างๆที่กำลังจะเล่าไปเนี่ยมันเป็นความทรมานทางร่างกายนะมันไม่ตายนะ แต่มันจะส่งผลให้เราเนี่ยมีภาวะนอนไม่หลับต่อเนื่อง แล้วมันก็เกิดจากการแปรปรวนของฮอร์โมนด้วย คนหลาย ๆ คนเนี่ยที่มีภาวะนอนไม่หลับ และพยายามสรรหานู่นนี่นั่นมากิน บางทีกินยังไงก็ยังนอนไม่หลับอยู่นะ เพราะว่าคุณแก้ไม่ถูกจุด จุดของคุณคือฮอร์โมนของคุณลด ถ้าคุณปรับสมดุลตรงนี้ได้คุณก็จะหลับสบายค่ะ อันที่ 4 คือชาปลายมือปลายเท้า มันเกิดจากว่าพอฮอร์โมนลดเนี่ยการสูบฉีดเลือดต่างๆเนี่ยมันเริ่มไม่ค่อยดีปลายมือปลายเท้ามันเลือดมันเริ่มไปไม่ถึงมันก็จะมีอาการชา อันที่ 5 กับอันที่ 6 เนี่ยมาด้วยกันเลย อันที่ 5 คือวิตกกังวล อันที่ 6 คือหดหู่ซึมเศร้า พอฮอร์โมนไม่มีปั๊บเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลกับร่างกายอย่างเดียว มันส่งผลกับสภาวะจิตใจด้วย บางคนก็จะวิตกกังวลเกินเหตุเหมือน panic ไปเลยอะ่ะ คือบางคนก็หดหู่ซึมเศร้าคนนู้นก็ไม่เข้าใจฉันคนนี้ก็ไม่เข้าใจฉัน คือมันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนนี่แหละ แล้วมันส่งผลให้มีอาการเหล่านี้ได้ อันที่ 7 คือเวียนศีรษะบ้านหมุน พอถึงวัยอาจจะรู้สึกเอ้ยน้ำในหูไม่เท่ากันไหม บางคนไปตรวจแล้วก็คือปกติ แต่ให้สันนิษฐานไว้เลยว่าถ้าเรามีเวียนหัวบ้านหมุน แล้วเราเริ่มระดับฮอร์โมนไม่ปกติเนี่ยมันอาจจะเกิดจากคุณเป็นภาวะวัยทองก็ได้ อันที่ 8 เหนื่อยล้าอ่อนเพลีย อันนี้คือเป็นอาการที่เจอมากๆเลยในบรรดาคนวัยทองทั้งหมด คือเพลียจนทำงานไม่ได้ ขับรถนี่คือหลับนกเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันเหมือนร่างกายมันเพลียมาก มันอาจจะสืบเนื่องจากคุณนอนไม่หลับด้วย แล้วทำให้คุณเพลียด้วย แต่มันเหมือนฮอร์โมนมันลด แล้วความกระชุ่มกระชวย ความกระฉับกระเฉงในร่างกายมันลดลงไปอะค่ะข้อ 9 ก็คือปวดตามข้อ ถ้าเราไม่ได้มีโรคเฉพาะพวกปวดข้อนะ แล้วอยู่ดีๆเรามาเป็นเนี่ย ก็ลองสันนิษฐานดูว่าอาจจะเกิดจากความผิดปกติของระดับฮอร์โมนที่มันลดลง ข้อ 10 คือรู้สึกเหมือนมีแมลงไต่ อันเนี้ยพันพัดรู้เลยว่าหลายคนฟังแล้วไม่เข้าใจ แต่คนที่มีอาการอาจจะรู้ มันเกิดจากอย่างที่บอกไงคะว่าพอเราฮอร์โมนลดเนี่ยผิวของเรามันจะแห้ง เพราะคอลลาเจนมันลดลง นึกภาพไว้เวลาผิวแห้งแล้วคุณไปอาบน้ำอุ่นเสร็จ ผิวมันจะยิบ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 อะข้อ 11 ก็คือใจสั่น ข้อ 12 คืออาการปวดศีรษะ จริงๆ 2 อาการนี้เนี่ยค่ะคือเราจะพบมากนะในคนที่มีอาการ PMS ในคนที่เป็นวัยสาวอ่ะก่อนจะมีประจำเดือนแล้วเขามีอาการวีนเหวี่ยง มีอาการปวดศีรษะ มีอาการใจสั่น คนที่มีอาการตอน PMS รุนแรงเนี่ยมีแนวโน้ม เมื่อฮอร์โมนมันลดลงเข้าสู่อาการวัยทองเนี่ยเขาจะมีอาการพวกนี้เกิดขึ้น โดยที่ไม่มีสาเหตุอะไร พวกนี้เป็นอาการ 12 อาการที่ถ้าเรามีอยู่สัก2 อาการ 3 อาการอย่างเงี้ยลองไปตรวจระดับฮอร์โมนดู เราคืออาจจะเป็นคนหนึ่งที่เข้าสู่ภาวะอาการวัยทองก่อนที่เราจะหมดประจำเดือนก็ได้